ผลการศึกษาชิ้นใหม่ของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กและมหาวิทยาลัยโอริกอนสเตทในสหรัฐ ซึ่งศึกษาข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมชี้ว่า อาคารบ้านเรือนระหว่าง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แห่งทั่วกาซา ถูกทำลายหรือได้รับความเสียหาย นับตั้งแต่อิสราเอลเปิดฉากทำสงครามกับกลุ่มฮามาสเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ด ของอาคารทั้งหมดในกาซา ภาพถ่ายดาวเทียมยังแสดงให้เห็นด้วยว่า อิสราเอลทิ้งระเบิดโจมตีพื้นที่ตอนกลางและตอนใต้ของกาซาอย่างหนักหน่วง ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยเมืองคานยูนิส เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสอง ได้รับความเสียหายมากที่สุด อาคารบ้านเรือนในเมืองนี้เสียหายไปแล้วมากกว่า สามหมื่นแปดพัน แห่ง หรือมากกว่าร้อยละ สี่สิบหก ขณะที่ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติชี้ว่าประชาชนประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน หรือมากกว่าร้อยละ แปดสิบ ของประชากรในกาซา กลายเป็นผู้พลัดถิ่นจากภัยสงคราม นอกจากนี้พื้นที่การเกษตรในกาซายังได้รับความเสียหาย และคาดว่าอาจจะไม่สามารถฟื้นฟูได้ เนื่องจากในซีเรียและยูเครนที่มีการสู้รบ พบว่าการฟื้นฟูพื้นที่การเกษตรให้กลับมาเพาะปลูกได้ เป็นเรื่องที่ยากมาก สาเหตุหนึ่งคือวัตถุระเบิดที่ตกค้างทำให้การฟื้นฟูพื้นที่เต็มไปด้วยอันตราย